สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกทุกท่านกันเลย ยินดีด้วยนะครับสำหรับในสูตรหวยในวันศุกร์ก็เข้าไปทั้งสองสูตรเลยนะครับ สูตรนี้นี่ก็เข้ามาศุกร์นี่ศุกร์ติดต่อกันสองศุกร์ติดๆเลยนะฮะที่เข้ามานะครับเนาะส่วนในศุกร์ที่สองนะฮะเนาะก็ก็มาแปดสองเหมือนกันนะครับเนาะเสียดายเนาะมันอ่าแต่ผมให้ฝั่งนี้เนาะศุกร์เนี้ยเอาฝั่งนี้เป็นหลักสิบนะถ้าศุกร์เนี้ยก็ก็แปดสองตรงๆเลยนะฮะในสูตรที่สองนั่นแหละนะครับก็ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเข้าใจสูตรไม่งงสูตรนะแล้วก็เขียนตัวเลขให้ในคลิปนั่นแหละบางท่านที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงนะฮะก็นั่นแหละนะครับที่ผมบอกไว้ในทุกๆคลิปเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าใครงงอะไรยังไงนี่ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะเพราะว่าก็เขียนให้แบบนี้เลยนะเขียนให้ชุดแบบเนี้ยนะให้ไม่จับคู่มาให้อีกเนี่ยไม่รู้ว่าจะงงยังไงนะครับเนาะโอ้เลยเงืดนะ ชอบก็ดูนะครับไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับบางคนเม้นมาต่อว่าอย่างเงี้ยนะครับอ่ะผมก็ปล่อยปล่อยผ่านไปบางทีผมก็บล็อกไปนะครับเนาะอืมอย่างเม้นมาดีผมก็ต้องขอบคุณนะฮะใครเม้นมาไม่ดีนี่บล็อกอย่างเดียวนะครับเนาะอืมนะครับ เนาะอ่ะโอเคนะฮะนั่นแหละนะครับหวยในวันศุกร์เข้าไปนะฮะมาดูในหวยวันจันทร์นะครับ อ่ะมามาสรุปในตรงนี้ตรงนี้ในงวดที่แล้วเนาะเสียดายนะครับก็นึกว่าจะมาห้านะ ก็ ไปออกไปในที่ในสี่นะเลขเด่นสี่ ก็ถ้ามันออกงวดที่แล้วเนาะ สองแปดที่ผมเขียนให้เนาะ เอ๊ะหรือว่ามันมันมันจะออกย้อนหลังเนาะนะ ก็เอาเนี่ยนี่แหละ ซื้อชุดนี้ไปเลยแล้วกันนะครับสลับในล่าสุดเนี่ย นั้นชอบออกย้อนหลังนะครับ ในงวดวันที่เก้าอ่าซื้อชุดนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าสองแปดเนี่ย ครั้งก่อนเนี่ยมันก็มีซ้ำนะครับ แล้วก็เนี่ยห้าสี่เนี่ยมีห้าสี่มาซ้ำ แล้วก็ตัวไหนอีกที่มันซ้ำตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่นะครับ ห้าสี่อันนี้ของวันที่อ่า ลงมือแล้วอ่ะเก้าเดือนเก้าโอ้วันดีนะเนี่ย นะครับ ห้าสี่ อ่ะที่มันซ้ำกัน เลขออกนะเอาของในงวดที่แล้วมาจับงวดนี้แหละแล้วตัวไหนซ้ำกันอีกอ่ะแปดห้า แปดห้า อืมแปดห้านี่ก็แปดห้าแปดห้าเยอะเลยนะเนี่ยอืม ถ้าเก้าจะมาเหรออ่ะเก้าแปดเก้าแปด นะวันที่เก้าเผื่อเก้าจะมาก็เก้าแปดนะครับเลขสวยเนาะเก้าแปด อ่าตัวไหนอีก ถ้าเบิ้ลก็แปดแปดเก้าเก้าอ่าถ้าเบิ้ลก็แปดแปดนะครับ เนาะ อืมนี่แหละนะก็เอา ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับถ้าอ่ามันมีสองศูนย์ด้วยนะ สองศูนย์ อ่านี่แหละนะครับ เนาะในชุดนี้เลยนะฮะก็ลองนำไปจับซื้อไว้แล้วกัน หรือจะมาดูในหวยที่ออกนะครับในที่ในวัน วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ทั้งสองสูตรอ่ะมาดูในสูตรแรกกันก่อนเลยนะครับในวันจันทร์ที่แล้วนะครับก็ วันจันทร์ที่แล้ว จันทร์ที่แล้วก็จะเป็นในวันจันทร์ที่ จันทร์ที่สองนะครับเป็นวันจันทร์ที่สองออกไปในที่ในสามแปด สาม สามแปด ศูนย์ หกศูนย์ห้าเนาะ ก็จันทร์ที่แล้วไม่เข้าเนาะจันทร์ที่แล้วเข้าเข้าแค่ในตัวเด่นนะฮะก็คือเข้าแค่ในเด่นศูนย์ นะครับ อืม แต่ตรงนี้สามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยก็มาดีเหมือนกันนะเน้นๆเอาในตรงนี้นะครับส่วนในล่าสุดก็วันออกวันจันทร์ที่เก้านะฮะวันจันทร์ที่เก้าก็นำวันที่หวยจะออกนะครับวันที่เก้าเนาะ แล้วก็นำไปบวกกับในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็จะเป็นแปดนะครับ เก้าบวกกับแปดก็จะเป็นในที่ในสิบเจ็ด นะครับสูตรบอกอ่าเพิ่มแต้มเนาะอ่าเพิ่มเจ็ดก็จะเป็นแปด นะในเด่นในชุดแรกนะครับ ส่วนตัวที่จะมาจับเลยเนี่ยนะครับก็นำในที่ในหลักนะครับ เก้าในหลักสามหก อืม แปดแปดหกเป็นศูนย์อ่าในหลักหมื่น หลักพันแล้วก็หลักสิบนะฮะแปดบวกกับศูนย์ได้แปด แปดบวกกับนะครับศูนย์ก็ได้แปดนะครับ ก็เอาของจันทร์ที่แล้วนะครับเนาะก็เหมือนเดิมเลยนะครับอืม นะ ก็เป็นแบบนี้มามามาสามงวดแล้วนะครับมาสามจันทร์แล้วเนี่ย ให้เลขชุดเดียวกันมานะครับ อืม อันนี้มาศูนย์มาศูนย์มาแปด เป็นเลขคู่ทั้งนั้นเลยนะนะฮะเลขแปดด้วยอ่ะนี่แหละในสูตรที่หนึ่งนะครับอันนี้สูตรที่หนึ่ง อ่ะจับคู่ให้นะครับใครจับคู่ไม่เป็นนะครับ จับคู่ก็จะเป็นในที่ในแปด แปดแปด แปด เก้าแปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองนะครับเจ็ดนี่ก็จะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะครับอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง อ่ะชอบตัวไหนถ้ามันเยอะไปนะครับถ้าชอบเด่นแปดก็ซื้อไว้แค่ในเด่นแปดก็ได้หรือชอบในเด่นเจ็ดนะฮะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดที่มีเจ็ดก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีสูตรที่หนึ่งนะฮะอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งหวยลาวในวันจันทร์นะถ้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับเมื่อกี้นี้มี นี่น่าจะมีแปดเนาะอืมวันนี้เด่นแปดหรือเปล่าวันในที่ในหวยวันจันทร์สูตรที่สองเนี่ยแก้ไขใหม่นะฮะเพราะว่างวดที่แล้วทำผิดนะครับเนาะอ่ะนะครับจับหัวผิดนี่แหละนะครับเนาะทำหลายสูตรมันก็คงงงอยู่เหมือนกันนะทั้งหวยไทยหวยลาวนะครับหวยฮานอยอีกนะครับอ่ะนะครับทบทวนของในวันที่สองนะครับก็คือวันที่จะออกก็ต้องเอาสองไปนะฮะแต่ผมเอาเดือนนะครับเนาะอ่ะจับ เด่นในชุดแรกนะครับก็จะเป็นที่ได้สอง สองบวกกันกับหลักพันนะครับอืมนะสองบวกกันกับแปดนี่ก็จะเป็นศูนย์ นะครับก็เพิ่มแต้มไปศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะอันนี้ตัดออกนะครับตัดออกก็มัน ออกเลยนะฮะแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะฮะก็นำวันที่จะออกก็คือวันที่สอง นะครับบวกกับหลัก ร้อยหลักสิบนะฮะก็จะเป็นในที่ในหก ก็จะนำหกนะฮะ หกไปเพิ่มแต้ม นะครับ หกไปเพิ่มแต้มนะฮะแล้วก็ลดแต้มเป็นห้า สี่ สามได้ห้าตัวเด่น นะครับเนาะอ่ะในงวดที่แล้วก็จับไปก็ไม่เข้าเหมือนเดิมนะฮะในในในสูตรนี้มาดูในงวดล่าสุดนะฮะของในสูตรนี้นะครับอ่ะวันจันทร์นะครับ ที่สองนี้ก็ออกไปที่สาม แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้าเนาะ ก็มาหกกับห้าเนาะแค่แค่ในเลขเด่น นะครับ มาดูในล่าสุดนะฮะล่าสุดก็เอาวันที่ออกวันที่เก้านะครับแล้วก็บวกกับหลักพันเก้าบวกกับศูนย์ได้ได้เก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะตัดตัวนี้ไปวันเดียวตัดศูนย์ไปเนาะนะครับ ก็มาออกเลยนะถ้าไม่ตัดไปแต่มันก็เยอะนะครับตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็จะนำนำนะครับในวันที่จะออกก็คือวันที่เก้า นะครับบวกกับหลักร้อย บวกกับหลักสิบ นะครับเก้าบวกกับหกเป็นสิบห้า ก็จะนำห้าตัวนี้ นะครับไปเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มมานะนี่ก็จะได้ห้าตัวเด่น นี่เลยนะครับของในสูตรนี้ ก็ถ้าจับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง มันก็หลายตัวนะครับเนาะเนี่ย หลายตัวนะครับก็ซื้อหมดนี้ก็คงจะไม่คุ้มหรอกนะครับก็เอาเลือกเอาตัวเด่นที่ชอบสักตัวหนึ่งแล้วกัน นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก อ่าเนี่ย จับบนนี้ก็ไม่คุ้มหรอกนะฮะก็เลือกเอาตัวเด่นสักตัวแล้วกันในงวดที่แล้วหลุดนะฮะเนาะอ่ารอบนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะในสูตรหวยของในวันจันทร์ก็อาจจะลองลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรจันทร์ที่หนึ่งก็ได้ นะครับอันนี้ สูตรที่สองนะครับสำหรับในหวยวันจันทร์นะครับนี่เลยนะใครจับไม่เป็นก็ซื้อเอาตามนี้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับก็ขอให้โชคดีถูกเหมือนในหวยในวันศุกร์แล้วกันนะครับสูตรก็เข้าทั้งสองสูตรเลยนะครับทั้งสูตรที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ในสูตรที่สอง นะครับโดยเฉพาะในสูตรที่หนึ่งเนี่ย ถูกมาสองวันศุกร์ติดๆแล้วนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ